สวัสดีครับพบกับอาจารย์แทนกับช่องแทนเถิดเทิงบันเทิงหวยลาวไทยนะครับวันนี้นะครับ อาจารย์ไม่ได้ว่างหรอกเดี๋ยว <laughs> อาจารย์จะต้องออกไปธุระแต่ว่าอาจารย์ มี สูตรแม่สูตรมาแจกนะครับอันนี้เป็น10บนนะครับผม10บน4ตัว เดินดีมาแล้ว25งวดเนาะ25รอบ นะ ถือว่าเดินดีมากเพราะฉะนั้นอาจารย์เอามาแจกนะครับผมแจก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 ไปเลยถ้าสูตรเดินต่อนี่จะถือว่า เป็นความโชคดีของเรานะครับแล้วก็เป็นความโชคดีของทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นก็ <coughs> ขอให้มันเดินต่อไปนะแม่สูตรมันมีอยู่ว่าตามนี้แหละครับคือ F G H I J K K O Q Q T T T 3 4 6 7 คนที่เพิ่งเข้ามาหรือว่าคนที่ไม่เคยเรียนรู้เรื่องสูตรเลยอาจจะงงงหน่อยงงงหน่อย <laughs> งงงหน่อยว่ามันหมายถึงอะไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟัง ไปที่โอเคเข้าไปที่ อภิโชคนะครับ อาจารย์จะทำสถิติให้ดูนี่ประมาณสัก2งวด นะ อภิโชคออนไลน์ครับ อภิโชคออนไลน์นี่คือส่วนมากจะอาจารย์จะเข้ามาใช้โปรแกรมนะครับผมโปรแกรมเขาฟรีออนไลน์เพราะฉะนั้นถ้าใครจะ ตรวจสอบสูตรหวยหรือยังไงที่ คิดเองนะครับแปลง จากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับเช่นแสนหมื่นพันอะไรอย่างเงี้ยแปลงเป็นภาษาอังกฤษภาษาสากลในการตรวจสอบสูตรนี่ก็ เข้ามาใช้งานได้ที่อภิโชคออนไลน์นะครับผมอาจารย์จะตรวจสอบที่ หลักสิบใช่ไหม อ่ะเห็นไหมว่ามันเดิน ไหนขอ25ใช่ไหมครับ25ครับ ไปให้สุดนะครับอย่าเพิ่งหยุดเด้อนะ อ่ะ10ด้านมี1 2 4 5แต่อาจารย์จะสอนวิธีการคิดนะครับว่ามันคืออะไรนะ วิธีการคิดนะครับผม เดี๋ยวกดเข้าที่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ เอา นี่นะครับผมอาจารย์จะลอกไหมเหรอ ลำดับแรกนะครับเอาไปคิดมือนะสำหรับคนที่ไม่ถนัดใช้โปรแกรมอะไรพวกนี้ดูมันยุ่งยากเกินไปก็ถ้าเป็นการคิดมือนะครับที่จริงก็ในคลิปวิดีโอทั่วไปของอาจารย์ต่างๆเนี่ยเขาจะใช้มือเขียนแล้วก็คือประมาณแบบใส่กระดาษอะเนาะอาจารย์เคยทำแต่ว่าเวลาอาจารย์ใช้แบบนั้นแล้วอาจารย์แบบแม่งเต็มหน้า <laughs> หน้าหนึ่งอาจจะยังไม่พออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจารย์จะ ทำให้ดูสัก2งวดนะครับผม อ่ะรางวัลที่1นะครับ ออกนะครับผม972661ไป46ใช่ไหมครับ เรียงมาก่อนนะครับผมเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ผลนะครับผลที่ออก เอาเป็นว่าอาจารย์ทำงวดเดียวดีกว่า 972 ทำให้ดูนะครับแล้วใครจะทำไปทำย้อนหลังนะ661นะครับล่างออก46ใช่ไหมครับ3ตัวท้ายครั้งที่1ออก208ขอโทษครับ36 3ตัวท้าย3ตัวหน้าครั้งที่1 368 741นะครับครั้งที่2 368นะครับ3ตัวท้าย3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับแล้วก็ อะไรนะอาจารย์ลืม741 3ตัวหน้าครั้งที่2ออก741นะครับ3ตัวท้ายครั้งแรกออก255ใช่ไหม208เวลาเรียงสถิติเรียงให้ถูกนะครับออกตามความเป็นจริงเรียงตามความเป็นจริงนะครับผมเพราะไม่ฉะนั้นจะเข้าโปรแกรมพวกนี้ไม่ได้หรือว่าเอาไปคำนวณคิดมือเนี่ยก็จะไม่ได้เหมือนกันนะครับผมมันจะไม่ถูกนะครับต้องเรียงให้ถูกรางวัลที่1มา2ตัวล่างนะครับแล้วก็ไป3ตัวหน้าครั้งที่1ครั้งที่2แล้วก็3ตัวท้ายครั้งที่1ครั้งที่2โดยความเป็นจริงของมันนะครับห้ามสลับโดยเด็ดขาดไม่อย่างนั้นจะพังไปหมดนะครับผม สูตรมีอยู่ว่า F คืออะไรนะครับสูตรสากลนะครับผม F จะเรียงมาแบบนี้นะครับ รางวัลที่1เรียงมานะครับผมจะเป็น B C D E F G นะครับผม slash ว่างขึ้นมานะครับ2ตัวล่างเป็น H I นะครับผมแล้วก็ไป3ตัวหน้าครั้งที่1ก็ J K L ครับนะ3ตัวหน้าครั้งที่2จะเป็น M N O ครับ3ตัวหน้า3ตัวท้าย ครั้งที่1นะครับ จะเป็น P Q R ครับ แทนค่ากันนะครับผมจะเรียงไปแบบนั้นเลยนะครับแล้ว3ตัวท้ายครั้งที่2จะเป็น STU ครับ นี่มันจะออกเป็นแบบนี้ แม่สูตรเรามีอยู่ว่า F คือหลัก10บนนะครับ F คือ6นะ เดี๋ยวอาจารย์แปลงเป็นไทยก่อน จากสากลนะครับผมแปลงเป็นไทย F คือ10บน นะครับ10บน บวกด้วย G เดี๋ยวขอโทษนะครับ F คือ10บน B C D R โอเคบวกด้วย G คือบวกหน่วยบน นะแล้วก็บวกด้วย H คือ10ล่าง I คือหน่วยล่างนะครับหน่วย2ตัวล่างนะครับผม คำว่าหน่วยล่างหมายความว่า2ตัวล่างนะครับ10ล่างหมายความว่า10หลัก10ล่างนะครับผม HI ไปแล้ว J คือหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับผม ร้อย อาจารย์จะเขียนร้อยหน้าเลยนะร้อยหน้าคอน ร้อยหน้า1อย่างนี้นะครับผมKK K คือหลักสิบ หลักสิบของ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับ2ครั้งนะครับ KK 10หน้า1นะครับ2ครั้งก็อีกทีหนึ่ง10หน้า1นะครับ O คือหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับผม หน่วยนะ หน้าอาจารย์หน่วยหน้านะครับผม หน่วยหน้า2นะครับ O แล้วใช่ไหม QQ QQ ก็คือหลัก10นะครับผมหลัก10ของ3ตัวท้ายครั้งที่1นะครับอาจารย์ก็จะเขียนว่า10ท้าย1นะครับ <coughs> มี2ครั้งบวก2ครั้งก็10ท้าย1อีกครั้งหนึ่งนะครับ T คือหลัก10ท้ายครั้งที่2นะครับ3ครั้ง บวกด้วย10ท้าย2 1แล้วนะ บวกด้วย10ท้าย2 2แล้วนะบวกด้วย10ท้าย2อ่ะ3ครั้ง ได้เท่าไหร่ให้ไปบวกคงที่ บวกด้วยนะครับผม3 4 6 7นะครับ อ่ะทีนี้เรามาทำกันว่ามันจะออกมาเป็น1 2 4 5ไหมนะครับผม10บนคืออะไร10บนคือ6นะครับบวกด้วยหน่วยบนหน่วยบนคืออะไรหน่วยบนคือ1 10ล่างคืออะไร10ล่างคือ4นะครับบวกด้วยหน่วยล่างคือ6นะครับผม บวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่1คือ3นะครับ แล้วก็บวกด้วย10หน้า ครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่1ก็คือ6นะครับบวก6 2ครั้งนะครับผมบวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2คือ1นะครับ1ครั้งบวกด้วย10ท้าย10ท้าย ครั้งที่1 2ครั้งนะครับคือ QQ นะครับ10ท้ายครั้งที่1คือ0 0แล้วก็0นะครับ แล้วก็บวกด้วย10ท้ายครั้งที่2 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่2คือ5 3ครั้งนะครับบวก5บวก5บวก5ได้เท่าไหร่นะครับได้เท่าไหร่นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นี่ เอาไปบวกด้วย คงที่คือ 3 4 6 7ไม่ว่าจำนวนผลบวกจะได้เท่าไหร่นะครับจะ20 30 40อะไรเงี้ยเอาหลักหน่วยแค่นั้นพอนะครับเอาหลักหน่วยมาใช้เช่นนะครับอย่างอันนี้คือ6บวก1ใช่ไหมครับ6บวก1เท่ากับ7เนาะ7ไป4เท่ากับ11 11ไป6เท่ากับ17 17บวก3เท่ากับ20 20บวก6นะครับบวก6เท่ากับ26 26บวก6เท่ากับ32 32บวก1เท่ากับ33แล้วก็ไปบวกอีก5บวก5 5 33บวก15ก็คือ48เอาหลักหน่วยนะครับผมเพราะฉะนั้นผลรวมมันออกมาเนี่ยผลรวม48นะครับเอาเฉพาะหลักหน่วยเพราะฉะนั้นเราก็จะดึงแค่8นะครับผมได้เท่าไหร่เอาไปบวกด้วย3 4 6 7ใช่ไหมครับก็ไป8บวก3ได้1นะครับผม8บวก4ได้2ครับ8บวก6ได้4ครับ แล้วก็8บวก7ได้5ผลรวมมันจะออกมาตามนี้ไหมนี่1 2 4 5ถูกต้องใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นทำย้อนดูครับใครไม่เชื่อทำย้อนไปได้เลยนะครับ24รอบที่เหลือนะครับถอยลงไปนะครับนี่คือหลัก10บนที่เดินดีที่สุด4ตัวมาตัวนะตอนนี้ที่อาจารย์มีอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้น1 2 4 5มาหลัก10บนปักหลักไว้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปคัดเอานะครับหวังว่าทุกคนคงเข้าใจในคลิปที่อาจารย์อธิบายนี้นะครับเพราะฉะนั้น ค่อยๆฟังนะครับไม่เข้าใจวนไปครับย้อนกลับมาดูใหม่นะครับรีนะครับผมย้อนหลังกลับมาดูนะครับตรงไหนไม่เข้าใจนะครับผมลองทำดูครับเมื่อไหร่ที่คิดเองเป็นแล้วคุณจะสนุกในการที่คิดเลขเหมือนที่อาจารย์เป็นนะครับผมเพราะฉะนั้น ลองทำดูครับ25รอบนะครับรอบนี้คือ ปัก10บนนะครับปักหลัก1 2 4 5เนี่ยต้องมาแน่ ถ้าสูตรมันเดินต่อนะครับสูตรเดินดีมันก็รอวันผิดนะครับผม เมื่อไหร่ที่มันผิดก็ไม่รู้นะครับผมแต่ถ้ามันยังเดินต่อก็เป็นความโชคดีของเราเราก็สามารถรวยได้ด้วยสูตรเช่นกันนะครับถึงเลขจะล็อกถ้ามันล็อกจริงๆไอ้สูตรนี้มันก็เดินมาแล้ว25รอบนี่หมายความว่า1ปีเชียวนะครับ มันผ่านมาแล้ว1ปีมันยังเดินอยู่ มันก็50-50เขาเรียกว่าวัดใจครับวัดใจกับกองสลากนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมนำไปใช้นะครับและในการใช้ก็คือใช้อย่างมีสติใช้วิจารณญาณนะครับไม่ว่าจะอาจารย์จะให้ข้อมูลอะไรก็รับชมรับฟังเนี่ยใช้จักรยานปั่นมาแล้วก็ฟังให้มันดีๆนะครับแนวทางคือแนวทางนะครับผม ไม่ได้ ฟันธง 1,000,000% ว่ามันต้องมานะครับไม่ได้ไปซื้อเลขอะไรมาจากใครเขานะครับกองสลากไม่ได้ให้เลขมาอาจารย์ถึงได้กล้าฟันอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่า ว่ากันไปตามสูตร นะครับผมด้วยการคำนวณครับใช้การคำนวณเป็นหลักนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ มีเข้ามีหลุดนะครับมีผิดมีถูก50-50ทุกอย่าง50-50แหละครับ ต่อให้ผมวางเลขถูก วางเลขเข้าคุณก็ซื้อไม่ถูกมันก็มีนะครับผม ต่อให้ผมวางเลขไม่ถูกคุณจับนู่นจับนี่ คุณจับเลขถูกมันก็มีนะครับผมเพราะฉะนั้นวางใจไว้ตรงกลางครับ หัวใจนักเลงในการเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเรื่องหวยก็ใจให้มันนักเลงพอนะครับ โอเครู้เรื่อง